ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่ง ที่ทำให้ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ หล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรง ตัวตนเที่ยงแท้ ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ให้นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รู้เห็น ธรรมทั้งหมด รู้เห็นแผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรมทั้งหมด ให้อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำให้คน สัตว์สิ่งของ มีหน้าที่งานอาชีพ ที่เป็นคันธธุระ วิปัสสนาธุระ หน้าที่ของคันธธุระ ที่หมายถึงการ รู้เห็น ธรรมทั้งหมดทุกธรรม รู้เห็นแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทั้งที่สุดในอดีตที่สุดในปัจจุบันที่สุดในอนาคต รู้เห็น เรียนรู้ ธรรมทุกธรรมแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด เรียนรู้ ธรรมทุกธรรมแผนผังสำเร็จเวลาของ ธรรมทั้งหมดทั้งที่สุดในอดีตที่สุดในปัจจุบัน ที่สุดในอนาคต เพื่อ รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นวัตถุดิบ เริ่มต้นจากธรรมทุกธรรม ที่มาจากทุกนิพพาน ธาตุ ทุกธาตุจากทุกนิพพาน ให้เกิดการรวบรวมรักษา ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน ให้ เป็นไปตาม กำลังอำนาจเครื่องจักรละเอียด BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย เคารพบูชา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตรวจตาดูแล นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สร้างที่สุด แห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็น วิปัสสนาธุระ เป็นงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง เป็นธุระ เพื่อ รู้แจ้ง เพื่อเห็นแจ้ง เพื่อเห็น ที่วิเศษ รู้แจ้ง ที่วิเศษ ธุระ ของคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็น ธุระหรืองานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็น คันธธุระ วิปัสสนาธุระ ที่เกิดขึ้นจากธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล ให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นคันธธุระ เป็นวิปัสสนาธุระ เป็นธุระ หรืองานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นความรักBARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นBARAMIทั้งสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในแต่ละหน่วย ของธรรมBARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร BARAMIสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หนึ่งหน่วย เป็นBARAMIสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร BARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แต่ละหน่วย เป็นBARAMIทั้งสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร BARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำงาน หน้าที่อาชีพที่แท้จริง ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทั้งหมดธาตุทั้งหมด ที่มาจากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมBARAMIสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตาม ธรรมBARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยBARAMIสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมBARAMIสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทุกธาตุ เกิดเป็น ธาตุ ที่อยู่ในบังคับควบคุม สั่งการ ของ ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ ธรรมทั้งหมดทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมดทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียดของ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง เรียนรู้จาก ธรรมทุกธรรมแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ปรับปรุงพัฒนาให้เกิดเป็น ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้ต้นแบบจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการเรียนรู้ จากแผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรมทั้งหมด ทุกธรรม จากทุกนิพพาน ทำให้คน สัตว์สิ่งของ ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ถูกปรับปรุงพัฒนา ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้ คน เกิดเป็นลักษณะ มหาบุรุษ ทำให้สัตว์ ทำให้เปรตอสุรกาย สัตว์นรก สัตว์โลกัน เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ ทำให้ที่อยู่ สิ่งของ ของคนของสัตว์เดรัจฉาน ของเปรตของอสุรกายของสัตว์นรก ของสัตว์โลกัน เกิดเป็น ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ คนสัตว์สิ่งของ พึ่งพาอาศัยตัวเอง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้กับตัวเอง ให้กับซึ่งกันและกัน เป็นไปตาม แผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รู้เห็น ธรรมทั้งหมด เรียนรู้ ธรรมทั้งหมด เรียนรู้ รู้เห็น แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ทั้งที่สุดในอดีตที่สุดในปัจจุบัน ที่สุดในอนาคต มีงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง มี ธุระ ธุระซึ่งหมายถึงงานหน้าที่อาชีพ ที่แท้จริง เรียนรู้ รับรู้ ทำทุกธรรม แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทุกธรรม ทั้งที่สุดในอดีตที่สุดในปัจจุบันที่สุดในอนาคต เป็นงานหน้าที่อาชีพ เป็นธุระ ที่เป็น คันธธุระ คนสัตว์สิ่งของ มีงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ที่เป็นธุระ ที่เป็นวิปัสสนาธุระ ที่ทำให้ เป็นการเห็น ที่วิเศษ เป็นการรู้เห็น ที่วิเศษ ซึ่งหมายถึง การเห็น การรู้เห็น การเป็น ผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุม บังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้น จากแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อทำธุระ ซึ่งเป็นงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษา BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากวัตถุดิบเริ่มต้น ที่เป็นธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ รวบรวมรักษา ธาตุทุกธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรมทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถูกศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบอกเกิด เข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน เดินทางไปตามศูนย์กลางแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อธาตุธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างให้เป็นทานศีลสมาธิเป็นศีลห้า ให้เป็น ศีลสมาธิปัญญา เพื่อรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทุกธรรมจากทุกนิพพานรวบรวมรักษาธาตุทุกธาตุ จากทุกนิพพาน เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบสิกาจารย์ขนนกยูงนำให้พวกเราอดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีธุระ เป็นงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธุระ ที่เป็นงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ที่เป็น คันธธุระวิปัสสนาธุระ มีทานศีลสมาธิศีลห้า มีศีลสมาธิปัญญา สร้างชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรมีอาหารที่เป็นพืชแร่ธาตุไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหารไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ